BloxTH มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่ม unit เหลือเพียง สามสิบเก้า บาท แค่ สามสิบเก้า บาท เราสามารถลุ้นรับ unit rare ๆมากมาย อย่าลืมเข้าไปใช้บริการที่ BloxTH ดอท คอม นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้า Website BloxTH ดอท คอม เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาถึงก็ล็อกอิน ไอ ดี เลย ใครยังไม่มี ไอ ดี ก็ไปสมัครนะครับ สมัครง่ายแล้วก็ไวมากครับ เสร็จแล้วก็มาเติมเงิน เดี๋ยวพี่เติมเงินเป็น True Wallet พร้อมเพย์นะ พี่จะไปสุ่มวงล้อ ห้ารอบนะครับจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท โอเค เดี๋ยวพี่ไปเติมเงินสักครู่ครับ
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เครดิตพี่ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทปะ เดี๋ยวเราไปลุยกัน ใครอยากซื้อ unit อะไรก็เข้าไปซื้อนะครับ ใครอยากจะไปกด game pass อะไรก็เข้าไปกดส่วนพี่จะมานี่เลย วงล้อโชคดี เปิดของขวัญ unit Toilet Tower Defense ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเก้า บาท นี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลย มา เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ห้า ครั้ง ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง ไปเลยนะ รอบแรกกดหมุนไปเลย มาถึงก็ได้ตัวซานต้าเคสนะครับ เป็นกล่องซานต้านะ โอเค มามา ขอรอบสอง ขอแบบดีๆหน่อยนะ เปิดทันทีเลยนะ ขอแบบแจ่มๆได้ไหม เฮ้ย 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 ได้ Engineer เฮ้ย ถามจริง ถามจริง Engineer เวอร์แล้ว โอ้ โอ้ เฮ้ย ถามจริง โอเค โอเค โอ้ คือแบบไม่เกลือแล้วก็บอกเลย วันนี้ไม่เกลือแล้วครับ โอเค ครั้งที่สามได้ Firework Cameraman โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะ Engineer มานะ ครั้งที่สี่ โอเค ได้เป็น gem นะครับ gem ร้อยห้าสิบเก้า ปึ๊บ ไปครั้งที่ห้า จะได้นะ ขอ Engineer ตัวดี เฮ้ย อัปเกรด Titan Cameraman เฮ้ย โหถือว่าคุ้มมากนะ กดไปห้าครั้งเนี่ย เราได้ unit มาแบบ Engineer แล้วก็อัปเกรด Titan Cameraman แบบสุดยอดมากเลย โอเค เดี๋ยวพี่ขอไปแลกของรางวัลก่อนนะครับผม โอเค น้องๆ คนไหนอยากดวงดีเดี๋ยวพี่ก็ลองไปใช้บริการได้นะครับ ที่ BloxTH ดอท คอม นะครับ พี่บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ได้อัปเกรด Titan Cameraman แล้วก็ Engineer พี่บอกเลยว่าคุ้มมากในราคา สามสิบเก้า บาทปะลุย เมื่อเราแลกของขวัญแล้วใช่ไหม เรากดเข้าไปตรงแลกของขวัญนะครับ แลกรางวัลนี้ปุ๊บ ถ้าเป็น gem ก็ตรงนี้เลย เรากดถอนก็เป็นชื่อเราบอกกับ ไอ ดี อย่าลืมปิดการยืนยันขั้นสองนะครับ นี่เป็น gem กดรับได้เลย เมื่อกี้ที่พี่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า gem นะ มา อันนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราได้ใช่ไหม เราก็เลือกไป <laughs> มี Engineer บอกแล้วว่า Engineer ออกเฉย Engineer แล้วก็อัปเกรด Titan Camera พี่ว่าคุ้มนะ แล้วก็มี gem พี่ว่า gem ก็ใช้ได้นะ ตอนนี้ราคาเพชรแพงมากเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอไปถอนอ่าตัวของที่พี่ได้แล้วก็เข้าไปเล่นในเกมดูว่าไอเทมที่ที่พี่ได้เนี่ยมันเป็นไงบ้างนะครับ โอเค ไปเจอกันในเกม ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากพี่ได้รับ unit จาก BloxTH แล้วนะครับน้องๆคนไหนสนใจอย่าลืมเข้าไปใช้บริการที่ BloxTH ดอท คอม นะครับ BloxTH ดอท คอม ไม่ใช่มีบริการแค่มินิเกมอย่างเดียวนะครับยังมีบริการกด game pass อื่นๆนอกจาก map Toilet Tower Defense ด้วยนะน้องๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมเข้าไปเลือกใช้บริการได้เลยครับผมรับรองมั่นใจปลอดภัยแน่นอนครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับพี่ขอไปเล่น unit ที่พี่ได้จาก BloxTH ก่อนนะครับโอเคคลิปนี้บ๊ายบาย